คือข้าวโพดนี่กลัวหมดคือน็อกน้ำอาการน็อกน้ำมันแย่ไง
ค่ะ
คือมันเหลืองใบม่วงใบม่วงหมดเลยนะดูแล้วโอ้แต่ตัวนี้มันพอมาแก้ได้เนี่ยถือว่าทุกคนก็ยอมรับนะครับอันนี้ทดลองทีเดียวสิบเอ็ดไร่เออสิบไร่สองงาน
สิบไร่สองงาน
อ๋อ
นี่ครับอันนี้เจ็ดแปดเก้าเขาทำครั้งแรก
ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าพี่เตี้ยจะทำกี่รอบนะสอง
อ่า
เนี่ยเนี่ยเกี่ยวนี่เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าน้ำ
ค่ะ
ก็
ชลประทานมาก็จะทำ
ปัญหาที่มันเกิดที่ว่ามีปัญหาเนี่ยคือปัญหายังไงนะคะพี่
ปัญหาแรกก็คือหนึ่งมันนอกน้ำ
ค่ะ
ใบม่วงอันเนี้ย
อืม
คือต้นมันไม่โตอะไรพอนอกน้ำนี่ทุกคนกลัวหมดคือข้าวโพดนี่กลัวหมดคือนอกน้ำพอนอกน้ำแล้วใบม่วงแล้วมันแก้ยากถ้ามันนอกไปแล้วเนี่ยหนึ่งเวลาของข้าวโพดเนี่ยมันยืดไปอีกแล้วต้นมันไม่สมบูรณ์แต่ตัวนี้มันพอมาแก้ได้เนี่ยถือว่าทุกคนก็ยอมรับนะครับ
ค่ะ แย่มากเลยเหรอคะช่วงนั้น
ก็น้ำตกสามวันสามคืนไปไหนไม่ได้อ่ะเพิ่งหยอดใหม่ข้าวโพดขึ้นประมาณแค่นี้มันพอน็อกน้ำแล้วก็เรียบร้อยนี่นี่เจ้านี้ก็คืออาการเดียวกันเขาดึงน้ำใส่
อืม
พอดึงน้ำใส่แล้วมันไม่ค่อยโต
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยโตเนี่ยตามมุมยังเห็นไหมเนี่ย
ใบเป็นใบม่วงใบอะไรคือก็เอาตัวนี้มาช่วยฉีด
ตรงไหนมันเป็นแอ่งอะมันจะขังไม่โตเลย
พี่เตี้ยฉีดบ่อยด้วยเนาะ
อ่าบ่อยเจ้าเนี่ย
เขาฉีดบ่อยเขาฉีดเองด้วยตอนนั้นคือเขาฉีดเองฉีดบ่อย
ก็ฉีดเอง ลากสายฉีดเขาสั่งมาสองหุ่นมั้งเนาะ
ค่ะ
ใช่
เออสั่งมาสองหุ่นใช่ไหมแล้วลูกชายซื้อมาให้อีก
ค่ะ
เออลูกชายซื้อมาให้ชุดใหญ่สั่งมาทางเน็ตก็
ฉีดพ่นครั้งแรกแล้วกี่วันคะถึงเห็นขึ้นมา
น่าจะเจ็ดถึงสิบวันนะครับเพราะว่าอาการมันน่าจะแย่
ค่ะ
อย่างน้อยสามครั้งนะ
ค่ะ
เซียนข้าวโพดต้องฉีดสามครั้งนะมันต้องแก้ไขอ่ะมันต้องอย่างระดับนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอะไรเนี่ยผมว่าครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้ประมาณสามครั้งสองถึงสามครั้งก็โอเคแล้วแต่ว่าก็คือช่วงมันออกดอกช่วงอะไรเนี่ยก็คืออีกประมาณสองครั้งเนี่ยอาการน้องน้ำมันแย่ไง
ค่ะ
คือมันเหลืองใบม่วงใบม่วงหมดเลยนะดูแล้วโอ้เอาหมายว่าเขาก็เลยเอาเซียนข้าวโพดมาฉีดแล้วก็หว่านปุ๋ยช่วย
อืม
ประมาณเจ็ดถึงสิบวันอ่ะก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็พยุงต้นให้มันโอเคนะให้มันดูดีดูดีดูดีไม่รู้ว่าจนฟื้นอ่ะจนดูดีอ่ะเขาถึงโอเคปล่อยระยะห่างแต่ช่วงนั้นเขาฉีดทีนะ
ค่ะ
ประมาณสักสิบห้าวันนะเขาก็จะฉีดสิบห้าวันเขาจะฉีดเพื่อเพื่อดึงต้นมันขึ้นมาให้ได้ให้มันเปลี่ยนสีให้ได้ครับพอมันเปลี่ยนสีเขาก็โอเคชื่นใจขึ้นมา
แล้วตอนนี้ของข้าวโพดนี่จะฉีดอีกไหมคะ
ไม่ฉีดแล้ว
ไม่ฉีดแล้ว
คอยเก็บเกี่ยวอย่างเดียวหมด
ขอ
อันนี้ช่วงนี้คือช่วงคอยเก็บเกี่ยว
วาระแล้ว อ่า
ยอดวันที่เท่าไหร่
ที่หยอดวันที่สิบหกอ่ะ
สิบหกธันวา
อ่าสิบหกธันวา
ธันวา มกรา
สิบหกมกราสิบหกกุมภาสิบหกมีนา
กุมภา
เนี่ย
ประมาณสงกรานต์
อ่ เนี่ย
แล้วเป็นไงคะเห็นแล้วตอนนี้รอเก็บผลผลิต
อืม
เราเก็บผลผลิต
ก็ ก็ก็ว่าพอได้นะ <laughs> เห็นฝักมันก็พอได้นะเออ
ต้องเก็บเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนแล้วจะรู้ว่ามันได้เท่าไหร่แต่แต่แปลงผมอะแปลงโน้นอะก็
ฝักก็ใหญ่ดีเออ เออ ใช่
ค่ะ
คือสามไร่ได้สี่ตัน ก็โอเคอยู่นะ พันตองแปดอะ
ตกแปด
มัน มันไม่สมบูรณ์เหมือนอันเนี้ยมันไม่ฝักใหญ่หรอกฝักประมาณนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยฝักน้อยๆๆๆๆอ่าได้ละตัน
ค่ะ แต่ก็ยัง ได้เป็นตันไร่ละตันเหมือนกัน
ใช่ใช่เพราะว่าแกนมันเล็กไงก็
ค่ะ
น้ำหนักมันดี
แล้วแล้วแปลงนี้ดูแล้วจะได้จะได้กว่าไหมคะ
ดูฝักมันก็สวยนะ <laughs> แต่
น่าจะได้ตันกว่าแต่ว่ามันความสม่ำเสมอของแปลงมันมันมีมากกว่าของผมของ
เออ เออ
ค่ะ
ผมสม่ำมันไม่สม่ำเสมอ
อ๋อ
แต่เนี่ยน่าจะได้ตันกว่า แต่ที่รู้ๆไม่ขาดตัน เพราะแต่ละแปลงมันไม่เคยขาดขาดตันสักแปลง
อืม
ครับผมขนาดมันไม่ดีเขาก็ยังได้เป็นตันอ่ะ อันนี้มันสมบูรณ์กว่า
ค่ะ เราอยู่กับเกษตรกรตัวจริง ผู้ใช้เซียนข้าวโพดค่ะ บ้านสักขีนะคะตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ผมทัชชันสุขสมนะครับอ่าเป็นเจ้าของแปลงข้าวโพดข้างหลังนะครับวันวันปีนี้ปลูกสิบสองไร่แปลงนี้นะครับไปดูแปลงที่เขาใช้มาแล้วเห็นว่ามันดีก็เลยนำมาใช้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าดีครับคิดว่าไร่ละหนึ่งตันไม่ขาดเพราะว่าแปลงที่เก็บเกี่ยวมาแล้วนั่นนะแปลงมีสามไร่ครับผมได้สี่ตันนะครับ
อืม
ก็คือถือว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่าใช้เซียนข้าวโพดเหมือนกัน
ตัดสินใจให้เร็วก่อนโปรโมชั่น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง หมด เซียนข้าวโพดขวดขนาดทดลองใช้ ขวด หนึ่ง ลิตร ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท โทรมาตอนนี้รับฟรีทันที อีก หนึ่ง ขวด หนึ่ง ลิตร มูลค่า หกร้อยแปดสิบ บาท หรือใช้ต่อเนื่องใช้เยอะ ขนาดประหยัดขนาดแกลลอน สี่ ลิตร ราคา สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท โทรมาเดี๋ยวนี้ รับฟรีทันที อีก หนึ่ง แกลลอน สี่ ลิตร มูลค่า สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขนาดประหยัดเฉลี่ยแล้วเหลือเพียงลิตรละ สองร้อยเก้าสิบสาม บาท เพียง เก้าสิบเก้า ท่านแรกเท่านั้น แถมจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน เก็บเงินที่หน้าบ้าน เหนือใต้ออกตกไม่มีบวกเพิ่มทุกกรณี ตัดสินใจให้เร็ว โทรเลย ศูนย์ แปด ห้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ร้านค้าสหกรณ์ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย โทรเลย